ชีวิตโสดไม่มีเงินเก็บในวัยเกษียณ อาจเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามไปแต่ความจริงแล้ว มันอาจลำบากกว่าที่คิดมาก ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีหลักประกันชีวิต เมื่อไม่มีเงินเก็บหรือเงินบำนาญที่เพียงพอการใช้ชีวิต ในบั้นปลายจะต้องพึ่งพารายได้ที่ไม่แน่นอน เช่นงานพาร์ทไทม์หรือเงินช่วยเหลือจากรัฐ ซึ่งอาจไม่พอสำหรับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นทุกปี ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพสูงขึ้น เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายย่อมเสื่อมสภาพค่ารักษาพยาบาลก็สูงขึ้น หากไม่มีเงินเก็บหรือประกันสุขภาพอาจต้องลำบากหาค่ารักษาเองหรือรอการรักษาจากโรงพยาบาลรัฐที่คิวยาว ไม่มีลูกหลานคอยดูแล การไม่มีคู่และลูกหลานหมายถึงการขาดคนดูแลในยามเจ็บป่วย หรือช่วยจัดการเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันหากต้องจ้างคนดูแลก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่สูงมาก ความเหงาและสุขภาพจิต ชีวิตโสดตอนหนุ่มสาว อาจสนุก และอิสระแต่พอแก่ตัวไปเพื่อนฝูงอาจมีครอบครัวกันหมดคนโสดที่ไม่มีเงินไปเข้าสังคม หรือหากิจกรรมทำอาจเผชิญกับความเหงาและปัญหาสุขภาพจิต ทางออกคืออะไร เริ่มออมเงินตั้งแต่วันนี้แม้จะช้าไปบ้างแต่ดีกว่าไม่มีเลย วางแผนหาที่อยู่ในวัยเกษียณเช่นหาที่อยู่อาศัย ที่ไม่แพงหรือศึกษาการเข้าสู่ดูแลผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ หาเพื่อนและสร้างเครือข่าย เข้าร่วมชมรมผู้สูงวัย หรือทำกิจกรรมอาสาสมัครเพื่อประพูนคู่ผล ดูแลสุขภาพ ให้ดีเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลในอนาคต ถ้าไม่มีเงินเก็บและไม่มีคู่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตบั้นปลายจะต้องลำบากเสมอไปขอแค่เริ่มต้นวางแผน ตั้งแต่ตอนนี้ชีวิตก็ยังมีทางออกเสมอ